กลับมาอยู่กันต่อกับแบมแบมในช่วง Miss Me นะคะ ช่วงนี้มีเคล็ดลับความงามมาบอกต่อรวมถึงสถานที่ไหนที่ชิคๆ cool เราก็พาไปรวมถึงร้านอาหารเด็ดๆค่ะ ที่ไม่เคยพลาดเลยนะคะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยก็ช่างสรรหาจริง ๆ เลยนะ ไม่สงสารพี่สาวแบมแบมกันบ้างเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะเธอบอกว่าเมื่อครั้งที่แล้วพาไปชิมชาบู ครั้งนี้ก็เลยจะหาของหวานตบท้ายสักหน่อยแหมน้องวิวจ๋าน่ารักจริง ๆ เลย กัดฟันเลยนะเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ไปติดตามน้องวิวกันดีกว่าว่าวันนี้เธอจะพาไปทานของหวานอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Miss Me Mouth กับวิววิวพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหาของกินอร่อยๆเหมือนเคยค่ะ ซึ่งเทปนี้ค่ะวิวเอาใจคนที่ชอบทำของหวานเป็นพิเศษกับร้านนี้เลยค่ะ บางหวานสาขาบางนานั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้ค่ะวิวก็อยู่กับเจ้าของร้านบางหวานสาขาบางนาแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่เนนั่นเองพี่เนค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พี่เนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ชื่อเนนะครับก็ ที่นี่ก็เป็นดูแลอยู่ที่สาขาบางหวานสาขาบางนานะครับ
พี่เนค่ะเป็นมายังไงทำไมถึงเกิดสาขาบางนานี้ขึ้นมาได้ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จริงๆแล้วคือเราก็บางหวานเองก็พยายามจะเริ่มเหมือนเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับก็ค่อยๆขยายขยายขยายไปเนาะทีนี้ทำเลตรงเนี้ยก็เราก็ดูว่าแบบมันยังมีคนเยอะอะที่แบบเขาอาจจะรู้จักเราบ้างไม่รู้จักเราบ้าง
ค่ะ
ก็แต่ก็แบบเราถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเขาก็น่าจะได้แบบได้กินของของเราอะไรเงี้ยก็เลยตรงนี้ก็เป็นที่ที่น่าสนใจอยู่พอสมควรครับ
มีเมนูใหม่ไหมที่เขาบอกเราโหอันนี้เด็ดจังเลยเนี่ยมาเราต้องสั่งทุกครั้งเลยคุณเน
อ่าครับผมก็นี่ตรงนี้เลยอันนี้เลยครับก็อันแรกเลยก็ชื่อบางหวานก็จริงเนาะร้านเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะบอกว่าของคาวแล้ว ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อยากจะให้แนะนำตัวอย่างตัวแรกตัวนี้ก็เป็นปังไส้กรอกไก่ชีส
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็ถือว่าขายดีมากเลยอะไรเงี้ยลูกค้าก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอออร่อยดีมันเป็นไส้กรอกไก่เพราะฉะนั้นก็คน คนเขาเรียกว่าอะไรคนมุสลิมก็ทานได้ด้วย อ่า
ค่ะมาที่ตัวนี้ดีกว่าเห็นว่าเด่นมากๆเลยตัวนี้ทุกคนชอบสั่งจริง
ก็ใช่ อันนี้เป็นน้องใหม่ตัวล่าสุดนะครับ เป็นปังเย็นโรเชอร์ ใช่แล้วเราทำก็เรียกว่าเหมือนทำรสชาติให้มันแบบ เหมือนเฟอเรโรโรเชอร์เนาะเออใช่ ถ้าคนชอบกินช็อกโกแลตพวกถั่วๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราลองมาทำดูให้มันเป็นแบบน้ำแข็งใสดูซิอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำซอสที่เป็นแบบซอสช็อกโกแลตแบบเข้มข้นอะไรเงี้ยครับ
โอเคค่ะมาส่วนที่ของหวานชิ้นสุดท้ายจานสุดท้ายนี่คืออะไรคะพี่เน
ครับอันนี้ก็เอาใจคนชอบแบบรสชาติโทนหวานๆมาแล้วใช่ไหมก็จะมีแบบรสชาติเปรี้ยวๆบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ crumble เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต crumble ใช่ ด้านล่างก็จะเป็น crumble โอริโอนะครับ แล้วก็เราก็จะทำเป็นตัวสตรอเบอรี่แบบตัวปังเย็นมันก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นสตรอเบอรี่แบบ สดๆ เยอะๆอะไรเงี้ย
นอกเหนือจากของหวานเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยพวกเครื่องดื่มเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันพี่เนยอยากจะแนะนำตัวไหนบ้างคะ
ใช่ ครับก็มีคือเราก็มีตัวโกโก้นมสดอ่ะเนาะ ใช่ซึ่งโกโก้เราก็ค่อนข้างเข้มข้น
เรียกได้ว่าแต่ละสาขาเนี่ยเดินทางสะดวกแต่ว่าใครอยากจะมาพบพี่เนที่ร้านแล้วก็อยากจะมาทานสาขาบางนาเนี่ยมาได้ทางไหนบ้างคะ
ครับก็มาจากถ้าสมมติว่าเข้ามาจากทางบางนานะครับก็เข้ามาจากซอยที่อยู่ระหว่างเซ็นทรัลกับบิ๊กซีเข้ามา200เมตรร้านอยู่ขวามือเลยครับ หรือว่าเข้ามาจากอีกซอยหนึ่งก็คือซอยอุดมสุข60เข้ามาตรงมาตามทางครับก่อนถึงเซ็นทรัลซ้ายมือนิดเดียวเอง
เรียกได้ว่าถ้าสมมติใครมาไม่ถูกเนาะเดี๋ยววิวจะทิ้งเบอร์ติดต่อร้านค่ะรวมถึงแฟนเพจร้านเนี่ยให้ไว้แล้วกันนะคะเพื่อจะได้มาขับรถมาให้ถูกทางนั่นเองค่ะ โอ้โห แต่ละอย่างที่วิวแนะนำไปเนี่ยหน้าตาน่าทานใช่ไหมคะวิวหวังว่านี่จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะสำหรับสาวกของหวานทั้งหลายค่ะ ที่จะได้มาจับจองแล้วก็มาลองริมชิมรสของหวานกันที่นี่เลยค่ะ บางหวานสาขาบางนาค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของวิวลงแล้วค่ะ ซึ่งครั้งหน้าเนี่ยวิวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิมขนมอร่อยๆที่ไหน หรือว่าพาไปสถานที่ชิคๆที่ไหนนั้นเนี่ยห้ามพลาดค่ะกับรายการ Miss Me Mouth ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โห เชื่อเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่หลาย ๆ คนเคยไปกันมาแล้วนะคะ ก็ทั้งเดินทางสะดวกขนมอร่อยมีที่จอดรถแบบนี้นะคะ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยขอนัดแก๊งสาวๆไปทานขนมอร่อยๆกันที่นี่เลยนะคะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการ Miss Me Mouth และแบมแบมแล้วนะคะ ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่กับการอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ